มานะฮะวันนี้ นะก็จัดส่ง ไม่ใช่จัดส่งหรอกนะฮะเอาออกครับเขาจ้างรถไปนะฮะ ล็อกนี้ก็เป็นล็อกที่เครื่อง24ตัว นะฮะ500,000 บาทก็ จัดส่งไปแล้วนะฮะหนึ่งคันรถ10 ล้อไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็จะเอาไป ตามหลังไป นะฮะตรงนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ10 กว่าตัว นะฮะ เดี๋ยวเรา จะจัดส่งเอาออกอีกหนึ่งคันนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยว ส่งรถคันนี้ไปก่อน นะฮะ เครื่องเต็มเลย นะตัวนี้จะเป็นเครื่องเล็กมี PE ตัวเดียวนอกนั้นจะเป็น 6BB EH 7 HL WO 6BG 6BD เป็นอย่างนั้นนะ ที่รวมกันอยู่24ตัว นะนี่ เต็มเลยครับได้เทิร์นกันอันหนึ่ง นะรถยาว6 เมตรกว่า อ่ะนะฮะก็ เหลือไม่ใช่เหลือดิ ก็เหลืออีกเยอะอยู่แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่เทรลเลอร์เขามารอแล้วนะฮะ คือคันนี้ก็ขายแบบด่วนๆนะ ไม่ใช่ว่าขายใครจะมาซื้อตอนนี้ก็ขายด่วนๆนะครับ ไม่ได้ซื้อกับทางร้านโดยตรงนะซื้อกับผู้รับเหมานะครับ เอาไปเลยครับฮะ น้ำมันเบิร์ดป่ะ โอ้ มาฮอด
น้ำมันไหลอยู่บ่กันออกมา
โมรู้เด้เพิ่นเอามากับบ่รู้เลยเด้ บ่รู้ว่ามีบ่มีนะ
มันเบิดพร้อมสายแตกพร้อมแล้วดิโค้งตีไว้พร้อม
สายตัวนี้มันแตกอยู่แล้ว ทางเทิง เมื่อวานนี้เพิ่นมาสตาร์ทแบตระเบิดหน่วยหนึ่ง
ไปแล้วมั้งสตาร์ท
จังหวะเพิ่นทีมบ่ทีมงานเพิ่นล่ะเพิ่นว่าสิมาขับทดลองเบิ่งหรือเฮ็ดหยังเด้ผมบ่อยู่เมื่อวานนี่ผมไปเอารถ
นี่
โอ้โหระเบิดเพิ่นว่ามันขันแล้วขัวมันถือกัน
โอ้ยก็ระเบิดได้ดอกมันเป็นแก๊ส
บ่ถ้าเป็นไอ้พวกไอ้ ไฟหลายๆนี่ไฟเต็มๆนี่ไปเฮ็ด spark กันบ่ได้เลยระเบิดเลยเด้ ผมเจอเท่านึงอยู่
มันเป็นแก๊สอยู่แล้ว
ครับ
นี่อันตรายเนี่ยถ้าเกิดสวิงล็อกบ่อยู่นี่ไหลมาใส่หัวรถนี่เต็มที่ได้เลยเห็นบ่พูด
ฮะสวิงบ่อยู่บ่
เอาถ้ามันบ่อยู่นะถ้ามันไหลน่ะ
โอ้บ่
เออรถมันติดเครื่องไว้เฮ็ดหยังบ่ได้ปึ๊บนี่ มันว่างบ่ได้พร้อม
โอ้เอาว่างบ่ได้เลยบ่
ว่างบ่ได้แล้วมัน
เอาเป็นหยัง
มัน control สั่นเด้มันบ่ทำงานปึ๊บมันก็
คือเครื่องบ่ทำงานก็คือบ่ลงเลย
ลงเลย
บ่คือโตบ่คือโฟล์คลิฟต์บ่คือหยังดับเครื่องแล้วก็
บ่สายตรงอันเครื่องสายตรง
บ่ไหล
อันนี้เขาต้องเขามีสมองกลคือสายน้อยไปส่งสั่งสายใหญ่ทำงาน
อ๋อสั่งคือระบบให้ดันให้เล็กไปใส่ตัวอีกตัวใหญ่ โอ้ถ้าดับเครื่องก็ต้องอันคาเลยตัวนี้
ขึ้นเออ เกิดว่ามอเตอร์ปั๊ม ชำรุดหรือบ่แฮงพอ ล็อกอยู่อันตราย เอียงใส่กับเอียงไปทางนั้นน่ะ
โอ้ คือตัวนี้มันสิหลวมเลยแม่นบ่ครับ มันบ่ล็อกเลยแม่นบ่
ถือกับสายแตก บ่แล้วสายแตก สายแตกบาดนี้ อันนี้ถือกับจังหวะกำแขนของสีพร้อมบาดนี้ มันเลยรถบ่ทำงาน มันก็สิจังซี่ตลอดแหล้ว อ๋อ มันหมดถิ่มปริยายเลยนี่ เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก
คาจูรูเลย
คาจูรู
เดี๋ยวนี้เพิ่นไปซื้อน้ำมันให้อยู่บ่
ไปอยู่
อ๋อ มาเบิดอย่างช่วงอันนั้น ยังเบิ่งเลยบ่ครับ ยังเบิ่งไป
ยังเบิ่งแล้ว บ่แล้ว บ่แล้ว
อ๋อ อ๋อ อยู่นี่ ถังอยู่นี่แม่นบ่
บ่แล้ว
ได้แยก
ตั้งอยู่ เครื่องมันเป็นดึกๆๆๆอยู่ มื้อเฮามาลองมันก็ยังเป็น
เนาะ
เออ เป็นแน่นๆ
มันติง มันติง มันหยังสิดูดเนาะ
เออ อันนี้มันยกแขนซื่อๆก็สิเอื้อกเอื้อก มันกินน้ำมันบ่พอรถ
น้ำมันหมดครับ เอ้า เครื่องบักใหญ่กล่องคือน้อยแท้วะ ฮะ ฮะ รุ่นนี้คือน้อยแต่มันบ่มีฝุ่นบ่ประเทศเขา
โอ้ย บ้านเขาเนาะ มันคือบ้านเฮา มันก็สิเป็นรุ่นคือเก่านะ
ครับ
มารุ่นนี้
เพราะว่าตรงรุ่นแล้วเนาะ
เพราะว่าเครื่องใหญ่ เครื่องนอก
ครับ
ของ
ฝุ่นก็บ่เข้าได้ล่ะเนาะ
อาจสิมีอเมริกาแท้ ตัวนี้ บ่แม่นญี่ปุ่น รถนอก
นอก อ๋อ มันคือสะอาดสองไส้อีกต่างหาก
เดี๋ยวมาเขาเป่ามาอยู่ เขาเป่าเขา
เพราะเขาเฮ็ดงานชลประทานมันอาจจะสิบ่มีฝุ่นมั้ง
เออ เพิ่นก็สิเช็ครถดีอยู่
ครับ ไปออกคันใหม่มา เออ ไปดาวน์เท่าไหร่ ดาวน์ล้านหนึ่งมั้ง ส่งงวดเดือนละ 500,000 50,000 หรือเท่าไหร่นี่ล่ะ
โอ้
ครับ แต่ใครอยู่มันมีงานเพิ่นวะ เพิ่นเขาจ้างเป็นมีสัญญา เอา ก็คันนี้ก็จบไปแล้วนะ ป๋าแกมาอุดหนุนประจำ ตัวนี้จบไปที่ 270,000 เองนะฮะ อันนี้เนี่ย จบไป 200,000 เอง น้ำมันหมดนะครับ เมื่อวานนี้แบตเตอรี่หมดแตก นี่ครับ ป๊อดโถ ถ้าแตกลักษณะนี้บ่แม่นธรรมดาเด้ครับเนี่ย
หม้อใหม่ๆงามๆอยู่เด้นี่แหม มึงแพงไหม
บ่ ถ้าแตกส่ำเนี่ยผมว่ามันพุ่งเต็มหน้าเลยเด้ครับ
ว้าย คนไปยุ่งเลยเด้อนี่
แม่นครับ แสดงว่าขั้วบ่แน่น เอ็น ผมเฮ็ดถืกแตกหลายเทื่อเลยเด้ ปกตินี่ผมลองหัวเผาเทื่อนึงแตก ลองหัวเผามันลงเข้านี่พอดี สะเก็ดไฟตกเข้านี่พอดี อีกอันนึงนะ ลูกน้องเขาบ่ปิดฝานี่ละ ไปเคลียร์ ตกลงนี่
ตกเลย
ครับผม ถ้าช่องอันนี้มันกว้างส่ำใด มันทั้งระเบิดเสียงดังกว่าหั่นนะครับ ไอ้ตัวที่ผมเฮ็ดเสียงน่ะ มันดังบ่ดังปานใดเด้ เสียงคือปืน 38 ไปจังซั่นล่ะ แต่อันเนี้ยเป็นระเบิดเลยครับ ถ้ามันฮูใหญ่จังซี่นะ โอ้ แตกนี่จังซี่นะ หูดับตับไหม้ น้ำกรดถึกหน้าบ่ได้เลยนี่
ถึกหน้าเลย ตาบอดเลยตา
โอ้ เดี๋ยวแยกน้ำมันอีกแล้วเนาะ เกรดเดอร์บ่ครับ เกรดเดอร์ เอาเลยครับช่วงนี้ เป็นของเพิ่นเด้ ของผู้รับเหมาได้สองคันนี่
มันคือสิบ่คือหรอก อยู่บ้านมันสองคันอยู่นี่
<laughs>
เกรดเดอร์มันมีซ่อมอยู่ มีอันอยู่
อ๋อ มีไปใส่อยู่ติ
รุ่นนี้ก็มีปั๊มกันมาจะดีอยู่ มันมีอยู่ มีคันแรกนี่แหละ
โอ้
คันรุ่นขายไปแล้ว ขายไปเพชรบูรณ์
อ๋อ บ่ครับ
ก็เพชรบูรณ์ ให้ตัวตอนขายไป
ยังราคาดีอยู่ติ
ได้อยู่ 200,000 กว่าอยู่
เดี๋ยวนี้ราคาลงแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็มีซ้ำเล็กเศษเล็กแล้ว
เดี๋ยวมาละ ฮะ
ประเมินให้จักตัน ประเมินให้จักตัน
บ่แน่ใจครับ ผมบ่เคยตัดจักเทื่อพวกนี้
ประเมินให้จัก 10 ตันเนาะ
ฮะ
ประมาณให้จัก 10 ตัน
ครับ
อยู่ล่ะ ประมาณนี้ เอาไหนเฮาเอากล้วยมาใส่ว่าเรือกอกเลย
กอกแล้วมันปากใหญ่อยู่
ประมาณ 1,000 ติ เอาถุงละ 500 500 พอขึ้นรถบ่เนาะ
<laughs> เพราะมันบ่แม่นหยังดอก พอบ่พอ ถ้ามันเบิดคักนี่มัน ถังมันใหญ่แม่นบ่ มันก็ขึ้นนิดเดียว น้ำมันเติม
ถังบ่ใหญ่เท่าไหร่ครับซุ่ม
ครับ
โอ้ ถ้าแม่นมีเงินมาเอาของนี่ เราขายของบ่แพงเลยเพิ่น
เฮ้ย บ่แพงเลยครับ
เออ เราขายแบบ
แล้วมันแบบเร็วๆ เลยอ่ะ หน้าเครื่อง 40 เอ้ย เครื่อง 24 โต 500,000 เองอะ 500,000 กว่าบาทเอง 500,000 น้อยๆ เอง
ขายเลย แต่ว่า
ตกโตละ 20,000
ไปเจอจังซี่หัวเราอาจสิได้กำไรก็บ่จัก มันสิไป เราไปเร็วนะ
แม่นครับ แต่เพิ่นเอา
กระโดดไปฮอดจักพุ่นแล้วปุ๊บเราก็สิโดด
แต่เพิ่นว่าเอา แต่เอาอย่างน้อยๆ ก็ต้องเงินหมดจัก 500,000 600,000 ล้านพุ้นเด้ อย่างอันนะ บางคนผัดทุนบ่หลายเขาจักอันนั้นแล้วเนาะ พูดถึง
พวกอันเครื่องปรุงมันเอาไว้ขายดี มันโอเคแม่นบ่
แม่นครับ
เออ เอาไปมันก็ไปเช็ดไปล้างออกมาจักหน่อยหนึงก็เทสเบิ่ง ผ่านก็โอเค เฮียก็ซ่างมันบ่เป็นหยังดอก ว่าแต่มันเติมติดเครื่องมาได้ อึบลงไปหั่น
อึบอึบ โอ้ ต้องกั้นใจบาดเดียวเลยเทแบบนี้ ถ้าสิไปกึกกักกึกกักนี่เหี่ยเบิด
เรียบร้อยเลย
แม่นครับ คือเฮาเปิดเติมน้ำมันขวดมอเตอร์ไซค์ไหม ถ้าสิกึกกักกึกกักเนี่ยเหี่ยเบิด
เหี่ยเพียดเบิดนี่
ครับ ถ้าเฮ็ดกึกบาดเดียวนะบ่เหี่ยก็เลยก็มีเด้ เอา นะฮะ คลิปนี้ก็จบไปอีกหนึ่งคันนะฮะ เหลือเกรดเดอร์นะ เกรดเดอร์ใครหาอยู่ก็ลองมาถามดูนะครับ เขาขายแบบไหนนะ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอถามอีกทีนึง เพราะว่ามัน อันนี้ผมก็รีวิวตามความคืบหน้าของการรับเหมาออกไปเฉยๆ นะครับ 270,000 ครับคันนี้ อันนี้ของแถมนะนี่ ของแถม เขาขอสองคันนี้ ผู้รับเหมาเขาขอนะ ไม่ได้รวมกันนะครับ เขาบอกว่าราคา 6 ล้านเนี่ย ขอสองคันนี้นะฮะ